กลแ่เย้าีไหน้าแมวแปแมวแมวแปะบคายมากเลยนะม้แกจยนแม่คุยกันเียอะไรน่ะวะเสียงโค้ดดังเจ้าเจ้าเจ้ารูอว่าตลาดสาระหรือตลาดก็ไม่รู้อีฮี I'm so sorry ซซ่หน้าไงงอกัอเลือดมาเยอะมากแล้วมึงเป็นไรโสดอยากกินหมูดิบมันยาออน Long lắc tôi mày phong mày chạy không mày bad boy bad